แม็กเดิมว่ามันธรรมดาเกินไปอ่ะเราจะไปให้พริตตี้ล้างมันก็ไม่ได้อะเราต้องเปลี่ยนล้อให้สวยก่อนแล้วก็จะเอาไปให้สาวสวยล้าง
สาวๆล้างรถเลยจ้า
เฮ้ยเช็ดเช็ดตรงนี้ต้องถูถูหน่อยถูถูแรงๆหน่อยรถมันไม่เจ็บหรอกเออ
อืม
นั่นแหละก็ธรรมดา
ธรรมดา
สวัสดีครับวันนี้อยู่พวกเราช่อง FADSAYONG Channel ครับผม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราช่อง FADSAYONG Channel ครับผมอ่ะวันนี้เราก็คือวันเนี้ย
คือเรื่องเห็นก็รถเลอะ
มึงไม่ต้องส่งให้กู
เออเนี่ยรถรถมันเลอะดูดิรถมันเลอะคือแบบรถใหม่อ่ะคือรถรถใหม่ผมอะเลอะนิดนึงก็คือมันเลอะอ่ะวันนี้ผมก็จะเลยว่าโทรจ้างสาวสาวอะครับมาล้างรถให้เอาสักกี่คนเนี่ยเออ
เหลือเหลือ สองคนดิ
สองของคนมอนะคือ
สองคนมึงมึงคนหนึ่งกูคนหนึ่ง
ไม่จ้างมาล้างรถไม่ใช่ว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยโอ้โหคิดอะไรไม่ได้เลยเออจ้างมาล้างรถ
อ๋อจ้างมาล้างรถเหรออ๋อแต่ก่อนที่เราจะไปล้างรถเราอยากได้แบบ
ก่อนที่จ้างรถ
รถสวยๆก่อนแล้ว
เราไม่ต้องสวยก่อนก่อนก่อนที่จะล้างรถใช่เราต้องสวยก่อนวันนี้เราจะเอารถไปทำอะไร
เราต้องสวยก่อนแล้วค่อยมาล้าง วันนี้เรามีโปรเจกต์ที่จะ
เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กคือเราจะใส่แม็กใหม่ฮะคือ
ดูแม็กเดิมเหรอ
แม็กเดิมว่ามันธรรมดาเกินไปอ่ะเราจะไปให้พริตตี้ล้างมันก็ไม่ได้อะเราต้องเปลี่ยนล้อให้สวยก่อนแล้วก็จะเอาไปให้สาวสวยล้าง อยู่นี่เลยชื่นใจ โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปนะฮะแต่ตอนนี้เราก็มารับช่องยูทูบเบอร์ช่องดังครับ
สวัสดียามบ่ายครับ
โมโต สวัสดีครับใช่ไป
เดี๋ยวเขาก็จะไปใส่ล้อมันผมอีกแล้วครับทุกคนนี่แล้ว
ไอเหมือน
นี่รองเท้าก็ไม่ได้นัดหมายมานะครับผม
รองเท้าไม่ได้แล้วใหม่ครับคือสปอนเซอร์ดีครับจากช่อง
โอ้โหดูรองเท้ารองเท้า พีทีโอปะ
พีเตอร์ป้า
วันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นแม็กอะไรครับน้องๆ
โอ้โห
เป็นแม็ก
เป๊ะอะ
ของเบนซ์สี่หกสาม
แล้วก็มันจะแจ่มขึ้นมาเดี๋ยวรอแต่งเสร็จแล้วก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันทุกคน
ใช่แล้วมันก็จะแจ่มจริงๆอ่ะ
มันก็จะแบบมันก็คล้ายๆช่องโมโตพาซ่าหน่อยอ่ะเรารถเราอ่ะ
เออ
เป๊ะเลยอ่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวไปส่องดูครับผมวันนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับยังไงก็ไปติดตามได้นะผมที่
เพิ่งตื่น
ไอ จีพี
โอ้ไม่ต่างกันครับเพิ่งตื่นเหมือนกันครับเดี๋ยวเราต้องเอารถไปสองคันนะเพราะ
เอส ดีห้าศูนย์หนึ่ง วันนี้พริตตี้คือใครอะสองคนอ่ะ
เอ้ยไม่ spoil ไม่ได้อ่ะ
อยากอยากรู้ต้องดูท้ายคลิป
จะรู้ต้องดูท้ายคลิปครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเคเราเอารถไปสองคันเพราะอีกคันนึงเอาไว้ขนยางอีกคันนึงเอาไปเปลี่ยน
ใช่
let's go ไปเจอกันที่ร้านเลยไป
โอเคครับ
โอเคครับทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปแต่งรถกันนะฮะผมก็มีช่องดีๆมาแนะนำนะครับและช่องนี้นะครับเป็นช่องที่มีวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับสำหรับผู้คนที่สนใจหารายได้พิเศษจากสกุลเงินดิจิตอลนะครับคุณสามารถเรียนรู้วิธีหารายได้จากช่องคุณแทนได้เลยครับผมเพียงแค่คลิกลิงก์ใต้วิดีโอและกดติดตามช่องแทน Official มีวิดีโอหลายรายการที่ทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรีครับผม
และตอนนี้นะครับพี่แทนนะครับต้องการผู้ติดตามเพิ่มนะครับจึงจัดกิจกรรมแจกรางวัลครั้งใหม่โดยมี สามพัน เหรียญผ่านบิตคอยน์เป็นรางวัลนะครับกดติดตามช่องของพี่แทนนะครับและแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆใต้วิดีโอบิตคอยน์เพื่อลุ้นรับเป็นหนึ่งในผู้โชคดีสามคนที่จะได้รับส่วนแบ่ง สามพัน เหรียญผ่านบิตคอยน์ได้เลยครับ
อย่าลืมนะครับช่องแทน Official ครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านไปที่เรียบร้อย
ที่เรียบร้อย
พอถึงร้านแล้วแบบกระจิกกระใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
รถรถเราจอดตรงนี้แล้วรอเทียบแล้ว
นี่ แล้วเราจอดอยู่นี่
นี่รอเทียบแล้วรอเทียบ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านดีกว่าว่ามีแม็กอะไรที่เราจะสนใจบ้างอันนี้ก็คือร้าน
ที่นี่ก็ร้าน
K K Auto Thailand เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้อยู่แถวรามอินทราซอยสามห้า
แม็กเขาเยอะมากนะ
จริงเยอะเยอะ
ผมเข้าไปผมเข้าไปนี่คือโดนใจเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้โห
ก็คือวันนี้เราจะเอาขอบสิบเก้านะฮะ
ใช่เรา
ยางขอบสิบเก้าแม็กขอบสิบเก้านะ มันจะพอดีล้อแบบไม่ใหญ่เกิน
อืม คือปัญหาของเราอ่ะรู้ว่าคืออะไรเราอ่ะรถคันเดียวกันใช่ป่ะแต่ความคิดอ่ะแตกต่างไอ้โบ๊ทชอบอีกอย่างผมชอบอีกอย่าง
อ่ะน้องๆน้องๆคิดว่าไงครึ่งหนึ่งของไอ้บาสครึ่งหนึ่งของไอ้โบ๊ทไปเลยแบ่งคนละครึ่ง
คือการแต่งรถอ่ะมัน
แบ่งคนละครึ่ง
มันต้องใช้ศิลปะจริงนะแต่ใจที่ผมคิดเหมือนกันคือสีดำเหมือนกัน
อืม
ดำด้านเหมือนกัน
ใช่
อ่ะตรงกันคือสีดำด้านตรงกันขอบสิบเก้าตรงกันแต่ไม่ตรงกันที่ว่าลายล้อแค่นั้นแหละใช่ป่ะ
อืมใช่ผมว่าอยากก็อยากได้ แบบทรงแบบ เอ เอ็ม จี อ่ะของชุดแต่ง สี่หกสามอ่ะผมอยากได้ทรงนั้นอ่ะแต่ว่าก็อยากได้อีกแบบนึง นี่ของบ้านนี่อยากได้ลายนี้นี่ทุกคนดูดิแต่เป็นสีดำเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเอาง่ายๆเดี๋ยวผมขอเวลาเลือกล้อกันก่อนดีกว่า
เราเอาเดี๋ยวผม เออแล้วผมจะไปเทียบ
ไปเทียบเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูว่าพอเราเทียบแล้ว
ที่รถให้ดู
แบบไหนมันจะโอเคกันแล้วมาตัดสินใจกันทีหลัง
อ่าเดี๋ยวให้น้อง ให้น้องเม้นด้วยว่าเอาอันไหนสวยกว่ากัน
เออ ใช่
ไปเดี๋ยวผมเอาไปเทียบกันเลยดีกว่าไปเดี๋ยวไปเทียบกัน มาครับเรามาดูแม็กที่เราคัดสรรมาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ลูกรักลูกรัก หวยหวยต้องออกแล้วนะหวยต้องออกละ
ผมเอาคนนี้ด้วยใช่ผมเลือกมาสองแบบอันเนี้ยอันนี้คือผมเลือกอันนี้คือผมเลือกนะ
เออหวยออก อ่ะล้อล้อหน้าไอ้บาสเลือก
อ่าดูดูดู เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูปิ้ง นี่ ล้อหน้าใครชอบเบนซ์หนึ่ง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 ไม่ผมชอบแบบเนี้ยผมชอบแบบเนี้ยเพราะว่าอะไร
อันนี้สวยความคิดส่วนตัว
คือดูทรงอ่ะดูทรงแล้วมันแบบมันสวยอ่ะคือผมชอบอ่ะคือมันพอมันเข้ากับรถอ่ะ ก็แล้วแต่นะแบรนด์นิด ผมชอบอันนี้แล้วไปดูของไอ้โบ๊ทว่าโบ๊ทมันเลือกแบบไหนมา
มันสู้ของผมไม่ได้หรอกทุกคนดูนี่มีโลโก้เบนซ์พร้อม คือ มีขอบเงาเงาของไอ้ของไอ้บ้าคือแบบมันดำมันดำทื่อไปแล้วทุกคนมันแบบอันนี้คือแบบ perfect อ่ะคือเรียบหรู เฟี้ยวอ่ะอันเนี้ยอืมอันนี้ใครชอบกดสองครับกดสองพี่พร้อมจ่ายไอ้น้อง น้องๆก็เม้นมาฮะเม้นมาเดี๋ยวรอดูว่าพี่จะเปลี่ยนไปคันไหน ไป เดี๋ยวพี่ขอตัดสินใจแป๊บนึง
เอากู
อะไรมึงอะไรไม่ไม่ผมพูด พูด ไอ้ว่าชนะ
เย้
เฮ้เฮ้เฮ้
ไอ้ว่าชนะ โอเคเดี๋ยวตัดสินใจเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวตัดภาพไปเลยว่าเราจะใส่อันไหนไป let's go
ตอนนี้เราก็เลือกยางได้เลือกแม็กเรียบร้อย
เลือก เลือกแม็กเลือกยางคือเขากำลังเปลี่ยนแล้วตอนเนี้ย
กำลังเปลี่ยนแล้ว
แต่รอดูว่าเป็นลายไหน
แต่ยังไม่หรอก สรุปว่าใครเม้นหนึ่งเม้นสองกันรอดูว่าเป็นสีเป็นแม็กไหน
แล้ว ระหว่างนั่งรอ
โดนอีกแล้ว
โดนอีกผมผมโดนอีกเนี่ย
โดนอีกแล้วครับ
ชอบ ชอบไง
หลายหมื่นเลยครับอย่างนี้
อืม
เขาสรุปคือคือผม ผมจะเปลี่ยนโช้คไปด้วยเลยของ
เปลี่ยนโช้คด้วย โช้คเฮดได
ใหญ่
เนี่ยของตัวเนี้ย
เนี่ย
ตัวนี้
เฮดได
โอเค
คือสรรพคุณมันก็เยอะ จะใช้คำว่าสรรพคุณได้ปะ
ก็คือของมันต้องมีอ่ะรู้แค่นี้ความรู้ไม่มีช่องเนี้ยเน้นเน้นของต้องมี
เออ จัง จังหวะการแบบเบี่ยงเลนอย่างเงี้ยคือมันจะนิ่งขึ้น
เขาเรียกว่าเสียหายหลายแสนโอเคเดี๋ยวสรุปคือเราก็เปลี่ยนโช้คไปด้วยเลย
รู้เรื่องเสียตังค์รู้เรื่อง
รู้เรื่องจุกจุกเดี๋ยวเราก็รอ รอเปลี่ยนแม็กเสร็จแล้วเราเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนโช้คเสร็จแล้วเราจะถ่ายให้ดูเลยว่าสรุปแม็กเราคือลายไหน
เดี๋ยวเราแพนโช้คสวยๆให้ดูดีกว่าไป
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผม
คือผมเห็นข้างกระจกแล้ว
โอเคครับจบแล้วคือแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะครับทุกคนคือเสียหายหลายแสนนะรอบเนี้ย
ใช่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู
พร้อมพร้อมกับเรา
ผมว่าสวย
สวยอ่ะทุกคนรอดูนะว่าใครเม้นถูกเม้นผิดหนึ่งกับสอง
ใช่คือทั้งแม็ก
อืม
ยางโช้ค
โชค
ของเขาดีมากจริงๆบอกเลย
ที่ไหนที่ไหน K Auto Thailand ครับผมเราไปดูรถพร้อมกันเลยครับทุกคน
ลูกรักเราโคตรสวย โคตรสวย
โคตรสวยครับ
โคตรสวย
ก็ไม่อะไรมากอ่ะก็ก็ ก็มันหล่ออ่ะเออคนหล่อก็ต้องขับรถหล่อๆ
พอ จะเข้าแก๊งรถบ้านได้ยังครับ
ถามพี่ชาติ
สวัสดีครับก็พอจะเข้าแกงรถบ้านได้แล้วครับผม
เท่แล้วเท่แล้ว
เฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วเดี๋ยวต่อเดี๋ยวลุยต่อไม่ไม่หยุดแค่นี้แน่นอนไม่หยุดแค่นี้
เออก็คือจะทำอะไรอีกก็รอรอดูกันอีกทีแต่ตอนเนี้ย รถล้อหล่อแล้ว
รถรถพร้อมแล้วแต่ยังเลอะอยู่นี่
ใช่
สียังเลอะแล้วได้เวลาล้างแล้ว
โอเคล้างไป
เอาละครับทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่บ้านที่เรียบร้อยเราก็เปลี่ยน เอาทีละอย่างดิเอาทีละอย่างจะโชว์แม็กก่อนอะโชว์ก่อน
โชว์กันโชว์ก่อนคือกลับมานี่รีบเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรปุ๊บมานั่งดูแม็กอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง
อืม
สวยจริงๆนะทุกคน
ใช่ไอ้เหี้ย มืดเลยสัตว์
เอามืดเหรอ
เออไม่ไม่ถึงว่าแสงไม่ถึงว่าตอนเนี้ยมืดแล้วไงดูจนมืด
อ๋อ เออนั่นแหละกว่าผมจะเปลี่ยนเสร็จ
เออสี่โมงห้าโมงกลับมาหกโมง
เจอก็แวะอะไรหาอะไรกินก็มืดแล้ว
เออ ก็หนึ่งทุ่ม
อืมคือแบบสวยอะครับน้องๆแต่มันเลอะอยู่อะเยอะเลอะอยู่อะตามที่ผมบอกไว้กับไอ้บ้าว่าจะหาพิตตี้มาล้างอะใช่ป่ะแต่มันดึกแล้วอะเนาะ
เออใช่ ใช่
อืมก็คือมันไม่รู้จะโทรหาใครมาเนาะ
ใช่ก็ต้องต้องก็ต้องใช้ต้องใช้แฟนมึงกับแฟนกู
เราเปลี่ยนแผนไปแล้ว ฮะ แฟนมึง
แฟนมึงกับแฟนกูเออมาล้าง
เออแฟนกูด้วยแฟนกูด้วยจะได้ช่วยช่วยกันล้าง
ใช่
คือแล้วผมจะทำคลิปถ้าผมไปเรียกมาล้างรถเฉยๆอะไม่มาหรอกไม่ล้างไงก็ล้างคือผมก็แกล้งผมว่าเฮ้ยมาถ่ายคลิปล้างรถกันหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือจะใช้ใช้มันล้างรถแหละอืมจะใช้มันล้างรถอะครับทุกคนเราก็บอกไปแล้วแหละว่าต้องมาล้างรถอะคลิปแกล้งเลยอะทีเดียวเชียวอะคลิปเนี้ย
ไม่มาหรอก เออ เออ จะใช้ เอ้ยแฟนมึงนี่ใครน่า
ไปไปเรียกมาดิ เรียกมาล้างดิไป
สาวๆล้างรถเลยจ้าสาวๆล้างรถเลยจ้า
ได้แล้วจ้า
ออกมาสิ เฮ้ยเขาไม่ออกว่ะ
เฮ้ยเล่นตัวว่ะ
ใครยิง
เดี๋ยวเราต้องทำทำทรงหล่อ เปิดประตู น้องๆพี่เรียกมาล้างรถทำไมไม่มาสักทีอะ รถพี่มันใหม่อ่ะก็คือล้อมันเลอะอ่ะรถใหม่เพิ่งออกก็
เออคุยคนเดียวนั่งกันอยู่ไม่ออก
ก็ไม่ออกมา
เร็วออกมา
เร็วออกมาเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวรถไม่เลอะเอ้ยเดี๋ยวรถไม่หายเลอะเร็วที่เนี่ยถ่ายคลิปล้างรถใหม่จะชอบวีลาคอนเทนต์
ปิดประตูด้วย
เฮ้ยไม่ต้องทำให้เขาทำ
เอาเหรอ
วางไว้อย่างเดียววางไว้
เร็วออกมาเอาน้ำใส่ถัง
เร็ว เออ
เร็วเดี๋ยวสอน
ไปออกมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ยไม่ทำไม่ทำไอ้บ้าอย่าแตะน้องเปิดสายยางก่อนอันดับแรกอ่ะเปิดสายยาง
มาทำให้ดูหน่อยดิ
ไม่ไม่ทำทำตาม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ถ่ายคลิปไม่เอาไม่เอาเปิดเปิดเปิดสายยาง
เปิดสายยางไงอะ เปิดไงอะ
เปิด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 ก๊อกไอ้บ้าจะไปทำ
เปิดให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เอาเสียเชิงหมดไอ้บ้าเออ
เปิดไม่ออกอ่ะ
เปิดน้ำ
เปิดตรงนั้นแหละครับเปิดตรงนั้นแหละครับเปิดเปิดครับ
เปิดไม่ออก
เอ้ยคลิปนี้ทุกคน
เปิดเปิดไม่ออก
น่า
เปิด
อะ
จะประมาณยี่สิบนาทีได้คลิปเนี้ย
สุดเลยเปิดสุดเลย
เปิดไม่ออกว่ะ
เราไม่ออก
อย่าไปสอนเราทำคลิปเปิดน้ำ
เปิดนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวพูดเขาเออเปิดน้ำหน่อยครับเปิดน้ำใส่กระมังหน่อยครับเร็วครับรถรถผมรอล้างอยู่ครับ
ผ้า
เปิดน้ำ
ผ้าผ้าถือเช็ดเช็ดให้หน่อย
เดี๋ยวเช็ดจะเพื่อ เปิดน้ำใส่กระมังเร็ว เออ ดีดีดีกินเปิดน้ำเออไหนถือสายอะไรถือสายเปิดใส่ใส่ครึ่งนึงใส่ครึ่งนึง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นี่น้ำยานี่น้ำยาอยู่นี่นะน้ำยาอยู่นี่
พอแล้ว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 
พอแล้ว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 ตอนนี้น้ำยานี่น้ำยาเอ้ยน้ำยาน้ำยาใส่น้ำยาก่อนน้ำยาล้างรถใส่สองฝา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 เลย
ใส่เป็นฝาใส่เป็นฝา แพงนะแพงนะแพงนะอย่าทีนะอย่าทีนะ
สองฝาเลยสองฝาเทไม่ออกหรอกเชื่อดิ
อุ้ย
เฮ้ยน้อยไป
ใส่ใส่ใส่เย็น
ไอ้บาสใช้หน่อยไอ้บาสใช้หน่อยมึงถ่ายคลิปมึงต้องมึงต้องแบบ
ใช้อยู่ใช้อยู่
แบบดึงดึงดึงเชิงมันก่อนถ่ายคลิปต้อง
เอามือคนฮะถ้าฟองเดี๋ยวดูฟองก่อนเอามือคนเลย
เออ เอามือคนเอามือ
เอามือคน
แต่เอามือคนเร็วเอามือคนเอามือคนเป็นไงมันต้องแบบเจ๊กเจ๊กท่าหน่อยเจ๊กเจ๊กเชิงหน่อยเออถ่ายคลิปอะ
กูจะโดนทัวร์ลงไหมนี่
แต่ว่ามึงมึงไปใช้เขาอะที่จะทัวร์ลงแน่
ใช้นักร้องเหรอไม่เป็นไร
เออ ฮะ
วางวางตรงนี้แหละ
เฮ้ยมาขึ้นขึ้นอีกยกยกขึ้นขึ้นไม่วางนี้วางนี้
ไอ้เหี้ยใช้เหมือนทาสเลยเกินไปครับเปล่า
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปมันคือคอนเทนต์นะถ้าคือถ้าไม่ถ่ายคลิปก็คือไม่ทำให้
คอนเทนต์นะครับ
ทัวร์ลงแน่
เอออันนี้คือถ่ายคลิปมาเอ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 าอันดับแรกเอาน้ำฉีดรถนะถือสายยางฉีดรถเลยเร็ว
ทัวร์ลงมึงแน่
อุ้ยมันแสบอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าวแสบมือแล้วมึง
เอาไปเปิดก๊อกล้างมือ เร็วไม่ทำไม่ทำกูไม่ทำนี่คีนเปิดให้แล้วล้างมือเร็ว
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยไอ้มาร์คมึงเช็คดิมึงเช็คดิ
ฉีดรถเลยฉีดรถฉีดรถฉีดรถ
ฉีดรถฉีดรถฉีดรถ ก็ดูครับน้องๆก็คือเด็กล้างรถบ้านผมเองอ่ะ
เออ
ใช้ก็ต้องล้างอ่ะนะฉีดฉีดให้ทั่วคันเลยฉีดให้ทั่วคันเลย เฮ้ยเป็นไงเด็กล้างรถดีอะ
ดี
ฉีดให้ทั่ว
ทัวร์ลงแน่มึงวันเนี้ย
อุตส่าห์ขับรถให้นั่ง
เออ
อุตส่าห์หารถใหม่ให้นั่งก็ต้องช่วยกันล้าง
เออ เอออุ้ย เฮ้ยกล้าเปล่า
โอ้ยธรรมดา
เอาหมด
เช็ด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 ฝากระโปรงเลยลูกเช็ดฝา
อ๋อ
เช็ดฝากระโปรง ไม่มีฟองน้ำไม่มีฟองน้ำอันนี้เลียวใช้ผ้าถูไปก่อน
เออ
นี่เป็นไง
เขาไม่ตายแล้วเขา
ชุบชุบชุบให้มันมีฟองกว่านี้เดี๋ยวใส่น้ำยาเพิ่มอีกโหว่าจะไม่ทำละต้องทำเท่าไหร่ ยังไงดีว่าแบ่งหน้าที่ยังไงดีว่าใครใครเช็ด ใครเช็ดล้อวะ
อะไรต้องคนละล้อล้อคนละข้าง
คนละล้อเนาะแบ่งแบ่งกันคนละครึ่งเช็ดคนละครึ่งคัน
เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน เออ คนละครึ่งคัน
คนละครึ่งคันนะคีนฝั่งนู้นแต่ฝั่งนี้
เฮ้ย
น้อยไปเหรอ
น้ำเยอะไป
น้ำเยอะไปไม่เป็นไรถูไป
เนี่ยบอกแล้วให้กลับไวๆเนี่ยภาพไม่สวยเลยเห็นป่ะโบ๊ท มืด
เฮ้ยไม่ไม่มีเพลงเหรอวะ
ต้องมีเพลงด้วยเหรอ
ไม่มีเพลงเหรอวะ
อ่าใส่เพลงใส่เพลงแล้วก็อันไหนก็เต้นดิ
ใส่เพลงใส่เพลงใส่เพลง
ไม่มีเพลงเหรอวะโบ๊ทไม่มี
หนึ่งสองสามเอาดิ
เร็วไม่มี
อันนี้เพลงมาแล้วอันนี้เพลงมาแล้ว
อยากโดนช้อนแกงว่ะตื้อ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 
ไม่ใช่แยะไม่มีเพลงมันไม่ได้ยังวะ
เฮ้ยต้อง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 เช็คท่าก่อนเช็คเช็คเชิงก่อน
ล้างอย่างที่สูงก่อนนะครับ
เออเฮ้ยมันจะเสร็จไหมอะล้างเนี่ยเฮ้ยเช็ดเช็ดดีๆเช็ดดีๆเช็ดไม่ดีเดี๋ยวไม่มีรางวัลนะ
โดน เกิดมาเคยล้างรถปะ
ทำจริงทำจริง
เคยแต่แม่ไม่ค่อยใช้อ่ะ
ล้างล้างล้างแบบไหน ล้างล้างยังไง
ส่วนใหญ่ที่บ้านมีคนล้างรถให้
อ๋อก็นี่สอนนี่สอน
เปลี่ยนคู่บ้างไงเฮีย
เดี๋ยวสอนเออถูถูไม่ไม่ถูแบบว่ากำลังดีอย่าให้รถถลอก
โอ้ย
อย่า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 
<laughs> อันนี้พิตตี้ที่จ้างมาแล้วเนี่ย
ก็ธรรมดาทุกคน
เดี๋ยวถู
เฮ้ยเช็ดเช็ดตรงนี้ถูถูหน่อยถูถูแรงๆหน่อยรถมันไม่เจ็บหรอกเออ
อืม
นั่นแหละก็ธรรมดา
ธรรมดา
ก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะก็คือ
เออทำเอ้ยไปเปลี่ยนแม็กมาใหม่นะคือต้องเช็ดให้ใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาถ่ายว่ามันจะใหม่ขนาดไหน
อืม ใช่ ใช่ก็คือเปลี่ยนแม็กใหม่ก็ต้องเช็ดหน่อยก็คือคือมีแฟนไว้ล้างรถก็ก็จะมีสักสี่คนจะสี่ล้อพอดีไม่เช็ดรถไงเอาไว้เช็ดรถ
อ๋อ ดูดูหน้าครีมหน้าดูหน้าครีมหน้าไหนด้วย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไม่มาหรอก
พูดได้เนาะ
ไม่ได้ถ่ายคลิป
เฮ้ย
ถูไปสิ
เช็ดกระจกยังเช็ดกระจกเฮ้ยติวเข้มนะดิคนละคนติวคนละฝั่งเลย
เออนี่นี่ไฟตาไฟตา
เออกระจกเอื้อมเอื้อมเอื้อมไปเช็ดเลยเอื้อมไปเช็ด
ไฟตา เฮ้ยไม่เอาไฟตานี่ นี่เช็ดสิเช็ดตรงนี้ไปชุบไปชุบใหม่ไปชุบหน่อยฟองหมดละ ถูทีละซี่ถูถูทีละซี่
เชื่อ
เล่นมุกป่ะ ถูทีละซี่ทีละซี่นั่นแหละนั่นแหละถูไป เออแม็กใหม่มันถูถูแรงๆหน่อยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่สะอาด
เออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ไอ้บอสให้ค่าตัวปะเนี่ย
ฮะ
นั่นแหละ
ให้ค่าตัวปะเนี่ย
ไม่มีฟรี
ห้าร้อย
เออได้ห้าร้อย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซี่ละห้าร้อยนะ
อ๋อ
หมายถึงซี่ละห้าร้อยนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้านี่กี่ซี่ทั้งหมดเป็นหมื่นจ่ายมา
อ๋อสี่ห้าร้อย
ภาษาอะไรนี่
ภาษาระยอง
เออ
คนระยองเว้นเต็มอ่ะ
เอ๊ะคนนี้นี่
ไอ้คนนี้นี่
นี่ฮะคือการล้างแบบเรียวๆแบบไม่มีฟองน้ำ
yes
มีแต่ผ้าก็ใช้ผ้าล้างเนี่ยแหละ
นี่นะนั่นแหละเช็ด
yes ที่บ้านโจรอีกหน่อยก็ใช้สไลด์แล้วล่าง
เดี๋ยวนี่ภาษาอะไรอีก
ภาษาอะไรนี่
ไม่รู้
เอาอันนี้มีภาษากับเขาปะเอาภาษาเอาเน่ๆโชว์หน่อย
ไม่ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
อันนี้ภาษาระยอง
ไม่ใช่ครับภาษากลาง
ภาษากลาง
ภาษากลางที่ผมพูดอยู่เนี่ย
อืม
เอ้ยฉีดฉีดน้ำหน่อย
การตรงไหนเนี่ย
ไปเอาฉีดน้ำไปฉีดน้ำไปฉีดน้ำ
เปิดสิเปิดให้หน่อย
เอ้ยเปิดเปิดน้ำให้ฮะเปิดน้ำให้คลิปคือให้แฟนล้างรถ
อ่า
เออ
มองมองให้ไหนเลย
ไหนฉีดท่าขอขอท่าแบบเซ็กซี่เซ็กซี่
ตรงนี้ครีมไม่ได้ติดเลยนะ
เฮียกวนตีน เอาท่าแบบเซ็กซี่แบบพริตตี้ล้างรถผูกเอวผูกเอวอย่างเงี้ย
อุ้ย
ผูกผูกผูกเดี๋ยวว่าผูกไอ้โบ๊ทผูกโชว์ผูกเอวปุ๊บแล้วก็เต้นแบบปกติ
แต่
โอ้เปียก
ไปด้วย
ไปเราเราปล่อยให้พวกเขาล้างกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูงาน
อย่างเงี้ยเหรอ
เออเดี๋ยวผมจะนั่งรอในบ้านแอร์เย็นๆนะ ล้างให้เสร็จนะ ล้างให้เสร็จ
จ่ายกี่บาท
ไม่จ่ายมา
เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
มาแล้ว
ไปไปเข้าบ้าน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 
เดี๋ยวรอรอตัดมาเราเสร็จเลยมาออกมาดูงาน
เออเออเข้าบ้านเถอะ
อืมไปดีกว่า
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อืม
เสีย
อ้าว ตอนนี้ก็ล้างไปนะครับทุกคนมีอะไรฝากบอกไอ้โบ๊ทบาสไหม
เดี๋ยวเอาคืน
เดี๋ยวคืนด้วย มีมีอะไรฝากบอกน้องๆไหมทำแรงเกินไปหรือเปล่า
น้องๆดูนะพี่โบ๊ตบาสมันนิสัยแบบเนี้ย
คือจะเอาคืนแน่นอน
แน่นอน
โอ้แล้วไหนอะ
แน่นอน
เอาคืนปะ
เอา เอาเงิน
A few moments later.
แล้วสาวน่าจะเสร็จแล้วนะเฮ้ย
แพนดูแพนดูใกล้แล้วเห็นเช็ดรถแล้วนี่ เห็นเช็ดแล้ว
อืม
เหมือนเหมือนจะมองเหมือนเราจะโดนอะไรสักอย่างเขามองค้อนๆอะไรไม่รู้อ่ะนะเฮ้ยออกมาดูไปออกมาดูไป
ซูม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 
เขามองค้อนๆอ่ะ
แรงไม่มีชีวิตชีวาเลย เสร็จยัง อุ้ย
เฮ้ย
ไม่เอี่ยม
เฮ้ยไม่คิดว่าจะล้างใหม่ขนาดนี้
ล้างเป็นอย่างนี้ต้องให้ล้างตลอดแล้วแหละ
เฮ้ยล้างเป็นด้วยเหรออย่างนี้อย่างนี้ต้องล้างเรื่อยๆนะอย่างเงี้ย ล้างเรื่อยๆนะ
ให้รางวัลให้รางวัลกัน
อืม
อุ้ย ตบเฉยเอ้ยเกินไป
ไม่เอา
เฮ้ย ดีกว่าที่คิดว่ะ
ใส่เลย
ปกติล้าง ปกติล้างสี่ร้อยใช่ไหมฟรีไหมโอเคขอบคุณมาก ไปเข้าบ้านไปโอเคเสร็จแล้วหมดหมดหน้าที่แล้วไป
ฟรีปกติผู้ชายจ้างบ่อย
ฮะ
ไม่เป็นไรปกติกูจ้างผู้หญิงบ่อยเหมือนกัน
เฮ้ย
อุ้ย
ดูดิ
นอนนอกบ้าน
เหมือนกัน ไอ้วะมันไล่เอาไว้ได้หมดหมดหน้าที่แล้วหมดประโยชน์
หมดหน้าที่แล้วหมดประโยชน์ ไป
เฮ้ยต้องดึงเชิงเข้มๆหน่อยอย่าให้อย่าโดนตบอย่าโดนตบอย่าโดนตบไปไล่ไล่กลับเฮ้ยเอาไปไล่ไป
เฮ้ย
ไล่กลับไป
โอเคครับน้องๆวันนี้ก็คุ้มแหละล้างรถคุ้มแหละ
จอก อืมเฮ้ยใหม่ว่ะทุกคนเฮ้ยใหม่ใหม่จริงใหม่จริงอันนี้ใหม่จริงดูดูแม็กดูแม็กดูแม็กเราเราโฟกัสแม็กเฮ้ยมันมันใหม่มากเลยนะทุกคน
เฮ้ย วิงวังมากครับเฮ้ยผู้หญิงก็ล้างรถเป็นเหมือนกันนะ
ดูดูดิเฮ้ยโอ้โหเงาวิ้ง
อืม
เฮ้ย ล้างดีกว่าที่คิดนะแต่เช็ดเช็ดเช็ดน้ำยังไม่แห้งนิดนึงแต่ก็ใหม่อยู่ถือว่าดีไปไม่ต้องล้างเองนะถือว่าสำเร็จไอ้รัก
อืม อืม
โอเคครับทุกคนนี่ก็ลูกลูกรักคันใหม่
อืม
ใช่ครับ
ลูกรักคันเก่าจอดอยู่
อืม
ก็
เกิด
ล้างล้าง
ล้างล้างแล้วก็จอดทิ้งไว้เลย
คานุล้างบ้างยัง
ล้างเหมือนกันล้างแล้วจอดจอดเหมือนกัน
เอาล้างล้าง อืมคานุล้างเองกับมือ
ล้างเหมือนกันว่า
โอเค
ก็เดี๋ยวเรามาสรุปว่าตั้งแต่ซื้อรถใหม่มา
แต่ง
ก็แต่งสามอย่างก็คือ
แม็กยาง
แม็กยางโช้คแล้ว
โชค ก็เสียหายหลายแสนอะ
อืม
เป็นแสนอะ
เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อก็รอติดตามกับรถ
ติดตาม
ซี สามร้อยของเราคันนี้
หมายถึงแต่งรถใช่ไหมเนี่ยที่พูด
ผมไม่บอกดีกว่าจะแต่งอะไรมั่งเดี๋ยวไม่ได้ตามที่คิดเนาะรอดูอย่างเดียว
อุ้ยบอสจูบยางไอ้สัตว์เกินไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรของมันแพง
อ๋อ
รูปได้สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกด
กดไลค์
กด
แชร์ subscribe
กดที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่งครับ
ให้พวกเรานะครับผม
ช่อง FADSAYONG Channel
อยากให้เราทำคลิปแกล้งอะไร ให้คลิปแกล้งอะไร
เออแกล้งอะไรคนล้างรถดีวะแกล้งอะไรคนล้างรถดีวะทุกคน
เออเม้นเลยเม้นมา
ตอนนี้เราต้องระวังตัวนะ
ใช่เขาเขาพูดอยู่
อืม
อืม
ว่าจะไม่แกล้งมึง
เออไม่จริงอ่ะโอเคไปคลิปเลย
อัพ